หยก Type A คือหยกที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหยกที่บริสุทธิ์ที่สุดในกลุ่มหยกทั้งหมด โดยการระบุว่าเป็นหยก Type A นั้น จะต้องเป็นหยกที่ผ่านกระบวนการขัดแต่งจากธรรมชาติอย่างแท้จริง โดยไม่มีการใช้สารเคมีหรือการปรับปรุงใดๆทั้งสิ้น ซึ่งต่างจากหยกประเภทอื่นๆ ที่อาจมีการใช้สารเคมีหรือการฉีดสารเติมเต็ม เพื่อเพิ่มสีสันหรือคุณสมบัติอื่นๆให้กับหยก ดังนั้นหยก Type A จึงถือเป็นหยกที่มีคุณภาพสูงสุด เป็นที่ต้องการในตลาดเป็นอย่างมาก เมื่อเลือกซื้อหยก Type A สิ่งที่สังเกตแรกคือ สีของหยก เพราะหยกที่มีคุณภาพสูง จะมีสีที่สม่ำเสมอและสดใส โดยเฉพาะในหยกที่มีสีเขียว หรือสีที่เรียกว่าจักรพรรดิ จะต้องมีความเข้มข้น และมีมิติที่ลึกซึ้ง สีเหล่านี้จะต้องไม่มีรอยแตกหรือจุดที่เปลี่ยนสี และควรมีความใสที่ไม่ขุ่นมัว อีกปัจจัยที่สำคัญในการเลือกหยก Type A คือ ความใสของเนื้อหยก หยกที่ดีจะมีเนื้อสัมผัสที่เรียบเนียน ไม่มีฟองอากาศ หรือสิ่งแปลกปลอมภายใน ซึ่งจะทำให้หยกมีมูลค่าและความสวยงามที่สูงขึ้น เนื้อสัมผัสที่ดีจะทำให้หยกมีความมันวาวและดูหรูหรา หากหยกมีรอยร้าวหรือฟองอากาศภายใน ก็จะลดคุณค่าของหยกลงไป ในการเลือกซื้อหยก Type A ยังต้องพิจารณาถึงขนาดและรูปทรงของหยกด้วย แม้ว่าหยกที่มีขนาดใหญ่จะมีมูลค่าสูง แต่ถ้าหากรูปทรงและการตัดแต่งไม่ดี ก็จะทำให้หยกดูไม่สวยงามเท่าที่ควร ดังนั้นควรเลือกหยกที่มีขนาดเหมาะสมกับการใช้งาน มีการตัดแต่งที่ประณีต นอกจากนี้การตรวจสอบแหล่งที่มาของหยกก็เป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อหยกที่ดี หยกที่มีคุณภาพสูงมักมาจากแหล่งที่มีการควบคุมการผลิตที่ดี เช่น พม่า ซึ่งเป็นแหล่งผลิตหยกที่มีชื่อเสียงในระดับโลก สุดท้ายนี้ การเลือกซื้อหยก Type A ควรเลือกซื้อจากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือ เช่นร้านค้าที่มีชื่อเสียง ผู้ขายที่สามารถแสดงใบรับรองความบริสุทธิ์ของหยกได้ เพื่อป้องกันการซื้อหยกปลอม หรือหยกที่ผ่านกระบวนการปรับปรุงด้วยสารเคมี ดังนั้น หากกำลังมองหาหยกที่มีคุณภาพสูง หยก Type A คือทางเลือกที่ดีที่สุดที่ไม่ควรมองข้าม